สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Aon สาม ห้า เก้า CH นะครับ เย้ <laughs> ตอนแรกเผลอถ่ายคลิปตั้งอ่ะ เนี่ยแล้วคือว่าเสร็จไปแล้วอ่ะ ตอนแรกภาพสามยังไม่ได้วาดภาพสองยังวาดไม่เสร็จ ทำไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก นะ เราจะมาร้องเพลงบัสสามเพลงนะท่อนฮุก ตอนจบคลิป ทุกคลิปและทุกคลิป พอจบแล้วใช่ไหมทุกคน พอจบแล้วก็จะวนกลับไปแบบเดิม แต่บทไม่ต้องเหมือนเดิม โอเค เข้าใจใช่ไหม ตอนแรกก็จะเอาคลิปยาวแต่น่าจะ เออ ก็น่าจะยาวแหละพอลงสี ใช่ไหมเนี่ยจับปากกาดำเลยเอ้ยไม่ใช่ สีดำนี่ชื่อโอนเห็นปะมันไม่เห็นหรอก อ่านออกไหม ออก ถ้าอ่านดีๆอุ้ยเผลอขีดไปแล้วอะเดี๋ยววะไม่เป็นไรช่างมัน ไม่ลงสีอะตักมาเซอร์ได้มา ลงแบบเป็นโทนโทนหรือว่าลงแบบลงไปเลย ลงแบบโทนโทนคลิปเนี้ยเปลืองไฟมากไอคลิปเนี่ยเต้นเนี่ยเปลืองไฟไอคลิปนั้นเปลืองมากกดไลค์ด้วย เปลืองไฟมาก กด subscribe ด้วย จะได้ไลฟ์สด จะได้เจอกันที่ไลฟ์สด ไม่ต้องมาดูคลิปยาวอย่างนี้ จะได้ไปไลฟ์สดทีเดียวเลย จะได้มาส่ง เอ๊ะ จะได้มาเม้นกันได้เลย จะได้ไม่ต้องไป ไปพิมพ์หลังจากจบคลิปนี้นะ รีบกด sub เร็วให้ครบห้าสิบ แต่พี่อ้นบอกหลักพัน แต่ให้ดีก็หลักพันนี้นะ อ้นจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆลงแบบตรงด้านนี้อ่อนและด้านนี้เข้มเหรอ หรือเท่ากันทั้งสองด้านเลยเหรอ ไม่รู้ ลงเท่ากันกล้องขยับขอโทษทุกคนขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนเมื่อกี้ภาษาเนี่ยตึกอายตัวเอง เดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวจะมาแนะนำคนบนรถให้ โอเคไหมทุกคน เดี๋ยวถ้าให้ดีก็จะเต้นเพลงบัสไปด้วยตอนจบตอนที่ร้องสามเพลง เต้นไปด้วย คลิปนั้นมันยาวสี่นาทีแปดวิป่ะสี่นาทีแปดวิสี่นาทีสามวิ แต่องุ่นอะ อ้นวาดอย่างเงี้ย แบบอ่อนเข้มแล้วก็อันเนี้ยอ่อนเข้มอ่อนเข้ม อ่อนเข้มหมดเลย อ่อนแล้วก็ไปเข้มอ่อนแล้วก็ไปเข้มอ่อนแล้วก็ไปเข้ม อ้นวาดเงี้ย แต่วาดไงทุกคน เขียนชื่อก่อนไหมความชัวร์ แต่เออวาดไปเถอะ เนี่ยบ่นมาตั้งสี่นาทีแล้วยังไม่ได้ แบบ จึ๊กลงไปในนี้สักสัก จุดเดียวเลยอะยังไม่ได้จึ๊กลงไปเลย ไม่ได้จึ๊กเลย ไม่ได้จึ๊กเลย แต่ว่าแล้วไม่ไม่ลงสีก็ได้ มันเข้มมาก ได้เด็กก็ลงนะ ถ้าไม่ขี้เกียจแบบอ้นนะ อุ้ยไอ ตายอย่างแล้วมั้ง มา ภาพแรกก็สวยแต่ เนี่ยจะไม่สวยเลย การลงสีดำนี่แหละ อุ้ยเกือบแล้ว เมื่อทุกคน เหนื่อยเอ้ย ทุกคนแบตต่ำมาก ใช้แบตไปด้วยถ่ายไปด้วยได้ไหม ขอออกไปเอาสายชาร์จ แบตก่อนได้ไหมทุกคน โอเค ถือว่าขอไปเอาสายชาร์จแบตก่อน แล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรง ตรงหน้าประตูตรงนี้นะ ไปเอาสายชาร์จแบตก่อน ไม่อยู่นี่ ไปทุกคน ขออนุญาตมันก่อนนะ กดไลค์ด้วยแล้วกันทุ่มเทมากเลยนะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แป๊บนึง ขอโทษทุกคน โอเคมุมนี้ดีใช่ไหม โอ้ยดี เสียบ ไปเอางานมาก่อน อืม นี่นะใบงานนี่ มีใบงานพระแม่มารี แต่ขี้เกียจทำ สายมันไม่ถึงสายมันเดี๋ยวยาวสุดเลย ก็ไม่ ตอนเวลาโอนวาด เสียใจอ่ะ ฮะแอบเป็นเกือบเนียนแล้วเนี่ย เท่าเนี่ย ไม่เห็นเลย ถ้าไม่เคยตัวมาจุดเลย ไปไปหมด ก็ขอให้มีแค่ ตั้งใจเกินไม่ได้คุยกับคนดูเลยอ่ะ อ่ะเยอะมาหน่อยจะได้คุยด้วย อ่ะต่อไปขยับขึ้นมา ขยับมาไหม ได้ธรรมดา ทุกคนรักมันไหมครับ บอกเลยถ่ายคลิปเดียวคนเดียวทุกอัน ไม่มีวิวเลย ทุกคนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน ไม่รู้เหมือนกัน ไป search Google เอาเองไม่รู้เหมือนกัน ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน อ้นจะเอางานเนี้ยไปทำตอนวันพฤหัส วันจันทร์เขาสั่งห้ามทำใครทำวันจันทร์โดน อืม ใครทำวันจันทร์โดน ไม่ใช่ไม้ธรรมดาไม้พิเศษเออ ไม้พิเศษที่คุณทุกคนต้องมี เพิ่งลงสีดำไปได้แค่สองรูปเองอะดูดิ สองเข้มๆอะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย แบบนี้ แต่ทุกคนเห็นล่างไหม เห็น ไม่รู้สิ ถ้าถ่ายคลิปอะอ้นจะไม่ตัดต่อเลยแต่ถ้าถ่ายช็อตตัดต่อได้เต็มที่ ถ้าเราคิดว่าเราลงอะไรเยอะสุดก็ลงอันนั้นแหละ เอออ้นเอออ้นคิดว่าอ้นเออลงช็อตเยอะสุด
น้ำให้ดี จากสถานการณ์น้ำจะไปคลี่คลายที่ตำบลชุมชนของนครสวรรค์พบว่า แห้งเยอะในพื้นที่ลุ่มต่ำของน้ำ เช่นกัน
โอ้ย ทำไมอ้นก็ไม่ทำอะไร ก้มมาเช็ดตรงนี้ มันเป็นคราบ ติด เปิดเลย เออ แต่ขอไปเอากระเป๋าก่อน ไปเอาน้ำมาก่อน ขอไปเอาน้ำมาก่อนทุกคน โอเค
สิบเก้า บาท สำนักข่าว วี นิวส์ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งต่อผ่านโครงการวันสร้างสุขค่ะ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางพรรคเพื่อไทยมีมติ ขับพรรคพลังประชารัฐพ้นจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ล่าสุดบิ๊กป้อมยังอารมณ์ดีนะคะ ยังไม่เครียดแล้วก็มีความเคลื่อนไหวนัดประชุมพรรคในวันพรุ่งนี้เช้า โดยนายสามารถเจนชัยจิตวณิชค่ะสมาชิกพรรคที่มีความใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณออกมาบอกว่าลุงป้อมอารมณ์ดีนะคะ ไม่เครียดหลังจากรู้ข่าวว่า
หาน้ำเปล่าในบ้านไม่เจอเลยแม่เอาไปเก็บอะไรก็ไม่รู้เอาน้ำหนอนแทน อย่ามาแถะค่ะ ฉันไม่ใช่มีเต็มแต่ฉันไม่เอา เฉยตัวเองเฉย เออช่องเฉย ทุกคนชอบบัสกันตอนเพลงที่เท่าไหร่ ฉันชอบ เริ่มรู้จัก ตั้งแต่เพลงแค่ไหนแค่นั้น แล้วก็รู้จักมาอีกทีก็เพลง Watch Your Step ที่เราได้มากับคอปเปอร์ ที่เราเจอคอปเปอร์ แล้วเราก็ชอบ ชอบคอปเปอร์ตั้งแต่ตอนนั้นเลย อืม จะเก็บมาก ตอนสอนดีมากอยากจะบอกแบรนด์อะไรเพราะไม่รู้คนอื่นไปซื้อมา นานแล้วแหละสองปี สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้า ไม่เป็นไรหักนิดเดียว เดี๋ยวติดคง ตั้งใจทำไม่ได้กินน้ำเลย ก็ไปกินน้ำปีมันนิดนึงแหละเออ เหลือแค่ระบะเหลือแค่เออทำให้หูกับงาเข้มขึ้น ก็เสร็จการตัด เราตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวเราตัดงา มา เสร็จแล้วทุกคน เอ๊ะลืม Yes แล้วแต่จำโทนสีไม่ได้ ถ้าจะไม่ผิดมาสเตอร์บอกว่าสีแดงให้ระบายแบบ บาทเดียวเลยป่ะบาทเดียวหรือสองบาทสามสี่บาทให้มันมีสี ยี่สิบสองนาทีแล้ว อยากรู้ป่ะทุกคน มันจะมีใครที่แบบลงคลิปแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันแบบหนึ่งวันเต็มเลยปะ เคยอยากรู้ไหม โอ้ไม่ทำ ไม่ทำ อยากว่าเสร็จแล้วอะ แต่ไม่รู้ต้องระบายสียังไงแบบนึงนะ ขอเย็บก่อน เย็บ ยี่สิบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่สามเขียนชื่อก่อนเนาะ เขิน ไม่ออกกล้องอีกมานานอยู่ด้วย อย่าอย่าออกกล้องบ่อยเลย ลองช็อปนี้บ่อยมาก อืม วู้วู้ เออตัดเส้นปะวะ ยังขี้เกียจ เออเนี่ยตัด เออเนี่ยก็ไม่ตัดเห็นปะ สนใจเขียนไปแล้ว ทำไมวงอุดมมันต้องเขียนด้วย มันมีอะไรวงอุดมพอปะ เนี่ยอะไรก็ชื่อ ชื่อละ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด มานี่โอ้ เจ็บ โอ้ย อ่ะแค่นี้ละกัน นานแล้ว ทุกคนทุกคนขอโทษ มา ทำตามสัญญาอย่าลืมอย่าลืมกดซับด้วยนะ นี่ นี่ เป็นสัญญาเสร็จแล้ว เพลงแค่ไหนแค่นั้น จะให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องไกล ที่ยังได้มีเธอข้างกาย จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม พอแล้ว ต่อไป เพลงอะไรเดี๋ยวแค่ไหนแค่เอ้ยแค่น้องชายพูดผิด เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้ วันนี้สงสัย I know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลรักไม่เป็นสักหน่อย และเพลงต่อไป Because of You ไอชา เพราะเธอคนเดียว ใจต้องดูดีเธอไม่มาคิดถึงเธอดี You made my heart go บาดาปะปะดาปะโอ มองตาฉันดูดีมีแก้มเธอแดงเหมือนเชอรี่ You made my heart go บาดาปะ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 โอ เธอเธอเธอชอบคนแบบนี้ เธอรู้ว่าชอบแบบเนี้ย เธอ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 ชอบคนแบบนี้ โอ้ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ ชื่อช่อง Aon สามห้าเก้า C H ขอตัว บ๊ายบายก่อนนะ